สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ แอดมินจะมารีวิวเกม Royal Casino นะคะ ซึ่งเป็นแอปเกมที่มีเกมเยอะมากในแอปนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะคะ ในคอมเมนต์ก็มีปักหมุดไว้ให้แล้ว ดาวน์โหลดมาเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาเล่นเกม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สวาย อะไรเนี่ย อะไรสักอย่างแหละ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นห้องระดับสูง ดูซิว่าวันนี้โชคจะเป็นของเราไหม สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วจะรู้ว่าแอปนี้เขาจ่ายจริงมาโดยตลอดนะคะ จ่ายมาหลายปีแล้วด้วยจ่ายตลอด แอดก็ได้ถอนมาหลายครั้งแล้วนะคะ โดยการเอาชิปไปขายเป็นเงิน หรือเอาชิปไปแลกเป็นบัตร True Money Wallet หรือแลกเป็นของก็ได้ โอเคเรามาเล่นกันทีละแสนเนาะ แสนชิป ไม่มีอะไรยากค่ะ หมุนสล็อต ถ้าเกิดไอ้ผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยมันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ย แสดงว่าเราเริ่มจะได้แจ็คพอตใหญ่ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ไหมวันนี้ นี่โชคไม่ค่อยเข้าข้างเราเท่าไหร่ ก็เรื่อยๆ ถ้าเกิดขี้เกียจกดเองก็กดตรงสปินเนี่ยแช่ไว้นะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเล่นออโต้กี่ครั้งนะคะ ซึ่งก็จะมีขั้นต่ำสิบครั้งสูงสุดห้าร้อยหรือว่าเล่นไม่แบบแบบไม่จำกัดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาสักห้าสิบครั้งแล้วกันนะ หมุนไปเลย นี่นะคะ หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ เราก็ต้องมาลุ้นว่าจะได้แจ็คพอตไหม ถ้าได้แจ็คพอตนี่จะแจ๋วมากเลย ชิปอยู่ด้านบนซ้ายมือบนนะคะ ชิปตรงนั้นเราเอาไปขายได้นะ ขั้นต่ำในการขายนะอยู่ที่ห้าล้านชิปนะคะ ก็คือจะต้องเป็น วี ไอ พี สาม ขึ้นไปเด้อ เติมแค่ประมาณ สามร้อยมั้ง แต่ว่าไม่ต้องเติมทีเดียวนะคะ เติมสะสมได้ ครั้งละห้าสิบบาท ยี่สิบบาท เติมเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบสามร้อย เดี๋ยวก็ได้เป็น วี ไอ พี สาม เองนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเติมทีเดียวตุ้มเลยนะ ปัจจุบันแอดมิน วี ไอ พี สิบสาม นะคะ ดูค่ะ เรายังไม่ได้อะไรเลย มาสิ มาสิ เจ้าหนู มาสิ เจ้าหนู อย่าขายชิปให้ใคร คนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทักมาบอกว่าจะขายชิปให้เราเรทราคาดีเนี่ย อย่าไปเชื่อนะคะ ระวังเขาจะขโมยชิปคุณไปเฉยๆแล้วไม่จ่ายเงินนะ ฉะนั้นก่อนจะขายชิปให้ไปดูคลิปที่แอดมินสอนวิธีขายไว้ก่อนเด้อ เราจะได้ขายให้กับคนที่รับซื้อจริงๆนะคะ นี่ไงค่ะ ตรงกลางมาแล้วนี่พ่อหนุ่มตำรวจ เป็น อ่า อะไรเนี่ย Massive Win แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าขี้เกียจเราก็กด skip ได้มา สองล้านเก้า เกือบสามล้านเนี่ย โอ้ ได้ free spin มาอีกห้าครั้งทุกคน ก็คือเราไม่ต้องเสียชิปนะคะ แต่ว่าได้ spin ฟรีห้าครั้ง ก็โอเคนะ ตอนนี้ สองพันสองร้อย แล้วจาก สิบเก้า นะคะ สองพันสองร้อย หมายถึงว่า สองล้าน อ่า ยี่สิบสองล้านก็เป็นเงินก็ สองพันสองร้อย นะคะทุกคน ประมาณนั้น อ่า สปินฟรีเหลืออีกสามครั้ง เอ่อ เวลาเล่นไปเนี่ย ถ้ารู้สึกว่ากำไรเยอะแล้วให้หยุดนะคะ เอาชิปไปขายก่อนนะทุกคน ถ้าเกิดเราเล่นนานไปนานไปนานไปเกินไปเนี่ย บางทีมันเอาคืนนะ หมดได้เหมือนกันนะชิปก็ ดูค่ะว่าจะได้อีกไหม เริ่มจะไม่ได้ เริ่มจะไม่ได้ ตอนนี้กำไรสามล้านนะ ปกติมีสิบเก้าล้าน ตอนนี้ได้ยี่สิบสามล้านแล้วนะคะ ดูว่าจะได้อีกไหม ถ้าไม่ได้ก็จะหยุด แล้วก็เตรียมเล่นเกมอื่นหรือเอาชิปไปขายก็ได้นะคะ ไม่มาเลยแฮะ เอาอีกครั้งเดียว เอาเจ้าจะมาไหม โบนัสใหญ่เนี่ย นานๆทีจะมา แต่ก็มานะ มีช่วงหนึ่งที่แอดเล่นใหม่ๆเนี่ย ค่อนข้างจะมาบ่อยเหมือนกันนะ อาจจะเอาใจสมาชิกใหม่หรือเปล่า โอเค พอแล้วประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันเองนะจ๊ะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ใต้คลิปเด้อ แล้วก็มีชิปฟรีให้กดรับทุกวันนะคะ มีหลายเกมให้เล่น เข้าไปเลือกเอาว่าจะเล่นเกมไหนเนาะ ถ้าอยากจะขายชิปนะ ต้องเป็น วี ไอ พี สาม ขึ้นไปนะคะ วิธีเติม วี ไอ พี ไม่ยากหรอก เห็นเกมใหม่มาแวบๆ นี่นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจะรีวิวเกมนี้ เอา เอาไปไหนแล้วอ่ะ ทุกคน หาไม่เจอ เอาหาไม่เจอ หาไอ้นั่นไม่เจอ หาที่อัดวิดีโอ เอาอยู่ตรงนี้ โห ซ่อน เกมอะไรนะเมื่อกี้นะ แวบๆนะ เกมทอ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้าว่าจะเป็นยังไง โอเค คลิปนี้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย อ้อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย